สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ เป็นรถบรรทุกใหญ่ สิบแปด ล้ออีกคันนะครับ ที่ติดตั้งวินจากทางเรานะครับ ขนาด ยี่สิบ ตันนะครับ เรียกว่าทั้งรถเล็กรถใหญ่นี่เราผ่าตัดหมดครับ งานฝังของเราเนี่ยออกแบบได้หมดครับ มันก็จะมีปัญหาอย่างเดียวครับ เจ้า สิบแปด ล้อคันนี้ก็คือลูกค้า ไม่รู้ว่าเอ่อต้องดึงเท่าไหร่ต้องใช้น้ำหนักเท่าไหร่ เพราะว่า ใช้ในยามฉุกเฉินเวลาบรรทุกหนักเข้ามาในไซต์งานเงี้ย เราก็เลยต้องคำนวณเบื้องต้นไปนะครับ แล้วก็ ประสบการณ์ของเราเนี่ยเกินร้อยคันครับก็คงจะช่วยได้นะครับ จริงๆแล้วที่เราออกแบบไปนี่ สามสิบ ตันนี่ดึงได้นะครับ มากกว่านั้นก็มีนะฮะแต่ว่ารถจะใหญ่กว่านั้นนะครับ งานติดตั้งวินขนาดใหญ่ด้วยวินไฟฟ้านะครับ หรือว่าวินน้ำมันเนี่ยนะครับ ในรถที่ แพงๆนะฮะรถบรรทุกนะครับที่แพงๆเรียกว่างานยากๆเนี่ยเราก็ผ่าน มาหมดแล้วนะครับ คันสีม่วงเนี่ยก็ใช้มา สอง ปีฮะยังไม่ได้มี feedback ในข้อร้ายข้อเสียกลับมานะครับ ประสบการณ์นี้ถือว่าสำคัญมากนะครับท่านผู้ชมในเรื่องการออกแบบงานติดตั้งนะครับ ตามด้วย สินค้าครับ ก็คือตัววินนั่นแหละครับ ถ้าตัววินประสิทธิภาพน้อยนะครับ การใช้งานก็จะด้อยตามลงนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ก่อนที่จะติดตั้งเนี่ย แนะนำเลยครับลูกค้าขอคลิป ทดสอบดึงจริงนะฮะด้วยการเบรกรถล้อตาย รถบรรทุกนะครับนะในรถบรรทุกนะครับ ไม่ใช่รถกระบะนะครับ รถบรรทุกนี่ถือว่าจับเบรกหนักครับนะเพราะว่าเป็นเบรกลม ดังนั้นถ้าเกิดว่าเบรกล้อตายได้แล้วลาก ล้อตายไปทั้งสี่ล้อเนี่ยมีโอกาสที่จะดึงหนักๆขึ้นได้แหละครับ เพราะว่าวินขนาด สิบห้า ยี่สิบ สามสิบ ตันเนี่ยนะครับต้องเบรกรถล้อตายลากขึ้นไปได้นะครับ นะจึงจะใช้งานได้จริงที่แนะนำอย่างนี้เพราะเพราะว่าท่านผู้ชมครับ เราไปถอดวินออกเยอะมากครับใน บรรดาเถ้าแก่นะครับเพราะบางครั้งเนี่ยอาจจะขาดประสบการณ์หรือขาดข้อมูลนะครับ ดังนั้นก็ทำให้เราเนี่ย ตัดสินใจผิดพลาดมันก็ทำให้เสียเงินงบประมาณไป เรื่อยๆนะครับ มันกลายเป็นจากถูกก็จะกลายเป็นแพง เพราะว่าต้องซื้อวินหลายรอบนะครับ เราติดตั้งเสร็จแน่นอนครับ มันก็ต้องทดสอบนะครับเนี่ยเบื้องต้นเราก็ดูสภาพรถก่อน นะรถที่เดิมๆเลยนะฮะ เป็นรถถาดอย่างนี้นะครับ น่าจะต้องบรรทุกหนักอย่างเป็นแน่แท้นะครับ การคำนวณแรงดึงจึง คำนวณยากครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าคันนี้ติดตั้งวินด้านหน้า นะ เพราะฉะนั้น ทางทีมช่างไม่สามารถที่จะประกัน ว่าดึงขึ้นได้ทุกกรณีโอ้อันนี้ยากแฮะเพราะว่าไม่รู้ลูกค้าไปดึงอะไรนะครับ แต่ถ้าวินอยู่บนถาดเนี่ยครับเราคำนวณได้ครับ เพราะว่าเราจะถามแรงดึงสูงสุดอะไรเงี้ยทำนองเนี้ยนะฮะ งานติดฝังด้านหน้านี่แปลว่าส่วนใหญ่จะกู้รถนะฮะกู้รถตัวเองนะฮะรวมทั้งกู้รถ บรรทุกคันอื่นๆอื่นๆด้วยนะครับ ดังนั้นเราก็จำเป็นที่ต้องคำนวณ แรงดึงที่เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมในการที่จะนำไปใช้งานจริง เพราะว่าถ้าเกิดปัญหาปั๊บเนี่ยปัญหามันก็จะทำให้เราเนี่ยเหนื่อยต้องมา service ย้อนหลังเนี่ยเหนื่อยครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการตรวจสอบหน้าด้านหน้ารถนะครับว่าจะฝังวินไปได้อย่างไรนะครับเพราะว่า ตัววินเองน้ำหนักประมาณเจ็ดสิบกิโลกรัมนะครับเป็นวินที่ค่อนข้างใหญ่นะต้องยกสองคน ดังนั้นเวลาเราจะฝังวินเข้าไปเนี่ยต้องการพื้นที่ทีเดียวครับ แต่ที่พื้นที่ที่อยู่หน้ารถในเจ้าคันนี้ เออมันน้อยกว่านะครับเป็นรุ่นใหม่ที่ทางเราเพิ่งเจอกันเพราะดังนั้นงานที่ติดตั้งออกมามันก็เลยยืดมันเล็กน้อยนะครับ ก็ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัววินนะครับ หน้าตาออกมาก็เลยเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับนะ เอ่อลูกค้าก็ happy ไปนะฮะแล้วก็เผอิญมันเป็นรถราชการนะไม่สามารถที่จะทดสอบได้ ก็เลยต้อง เอ่อแนะนำวิธีการใช้ ให้กับ โรงงาน รถบรรทุกนะครับอันนี้เป็นโรงงาน รถบรรทุกต่อถาดสร้างถาดอะไรพวกนี้นะฮะเราก็ไม่รู้ว่าว่าเขาทำอะไรบ้างนะครับรู้แต่ว่าเราต้องติดตั้งวินเข้าไปนะครับแล้วก็บอกสเปคเรามา เราก็ปฏิบัติตามสเปคที่ข้อกำหนดของทางราชการ กำหนดมานะครับหรือเรียกว่า ที โอ อาร์ สบายมากครับ ถ้าตามสเปค ที โอ อาร์ นี่สบายมากแต่ว่าการใช้งานจริงเนี่ยมันก็จะต้องตาม ตามจี้ตามไฉหน่อยครับเพราะว่าราชการบางทีก็อาจจะขาดประสบการณ์เรื่องการใช้วินบางที่ก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะฮะแต่บางที่ก็ไม่มีแต่ว่าเราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนเพราะว่า รถราชการที่ผู้ประมูลงานเข้าไปเนี่ยจะต้องประกัน หนึ่งปีนะถ้าเกิดว่าวินเสียหายขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับ คนที่ประมูลงานดังนั้นเราก็ต้อง เอ่อ อธิบายให้เข้าใจทุกอย่างทุกเรื่องนะเพื่อ เพื่อจะได้ ไม่เกิดปัญหาภายหลัง ตามมาเนี่ยทำให้ผู้ประมูลราชการเนี่ยต้องตามเช็ดตามล้าง ปวดหัวกันไปตามๆกันนะเพราะว่ารถราชการเนี่ยบางทีไม่รู้ไปตกอยู่ที่จังหวัดไหนนะอาจจะอยู่ปลายทางไกลโพ้นเลยทีเดียวครับนะข้อมูลทั้งหมดนี้ถ้าลึกกว่านี้รบกวนเข้าไปในเพจของไฮวินนะครับไฮวินอะไรวินนะครับหรือ inbox เข้าไปก็ได้ครับนะในไฮวินอะไรวินเนี่ยแหละครับรวมทั้งมี TikTok นะเรามี TikTok ให้ส่งข้อความ เข้าไปนะครับ แล้วก็ มี line ไอ ดี เอาไว้ ทักข้อความ add ไลน์กันเข้ามาเพราะว่าลูกค้าบางคนอาจจะไม่สะดวกที่จะโทรคุยก็ส่งข้อความเข้ามาเราก็จะได้ ตอบโต้นะฮะแต่ว่าบางครั้งเราจะตอบช้าหน่อยเพราะว่า ต้องไปดูแลงานที่อู่ด้วยนะฮะก็คือดูแลงานช่างด้วยเพราะเราเป็นช่างทั้งทีมฮะทีมขายไม่มีครับ มีแต่ทีมแนะนำแล้วก็ทีมช่างดังนั้นเราไม่ใช่สายพ่อค้า ก็จะอาจจะการพูดการจาอาจจะห้วนๆบ้างก็ต้องกราบขออภัยล่วงหน้า รวมทั้งผลงานใน YouTube เราก็มีมากมายก่ายกองนะฮะค้นคำว่าวินรถวินรถบรรทุกก็ได้ฮะหรือ Hi-Winch HDTV ตามที่เราขึ้นข้อความให้ครับ หรือถ้าสะดวกก็โทรคุยมาครับนะตามเบอร์ที่ให้ที่ปรากฏขึ้นเนี่ยนะครับนะแต่ถ้ารับสายไม่ได้ก็ อย่าเพิ่งว่ากันนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าบางทีติดงานอยู่ที่อู่นะฮะมือเลอะมั่งเปื้อนบ้างต้องปรึกษางานกับช่างบ้างติดลูกค้าบ้างติดสายลูกค้าบ้างอะไรนะกลับขออภัยล่วงหน้านะครับ